สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid แดง 1000 VA แต่ไม่ใช่ยี่ห้อซูเออร์นะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อนี้นะครับ body เดียวกับซูเออร์ grid tie ตัวนี้เคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งก่อนส่งมาซ่อมด้วยอาการ ลูกค้าจ่ายไฟ DC เกินนะฮะอนุกรมแผงไฟเกิน แต่ตัวเครื่องมันสามารถ run ได้นะ แต่ภาคจ่ายไฟมีปัญหานะครับ ก็ซ่อมในส่วนของภาคจ่ายไฟ DC ไป ครั้งนี้ ส่งกลับมาซ่อมด้วยอาการ ไฟ AC ไม่เข้านะครับ ก็ MOSFET ทางฝั่ง AC น่าจะช็อตนะฮะ เพราะว่าถอดฟิวส์ออกมาแล้วนี่นะฮะฟิวส์ช็อตจน ฟิวส์ หลอดฟิวส์ระเบิดนะครับ ก็น่าจะมีปัญหา ทางฝั่ง AC นะฮะ MOSFET น่าจะช็อต เดี๋ยวลองแกะตรวจเช็คกันนะครับ ครับถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คก็ พบว่า MOSFET ทางฝั่ง AC ตายเรียบนะครับทั้ง 4 ตัว ตั้งแต่ซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์มานะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้ที่ MOSFET เสียทั้ง 4 ตัว เพราะเท่าที่ซ่อมมาเนี่ยนะครับ ก็ เท่าที่เจอเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็เต็มที่ก็ 2 ตัวนะฮะ อันนี้เสีย 4 ตัวเลย ผมไม่ทราบว่า คือฟิวส์มันขาดแล้วลูกค้าได้ทดลองเปลี่ยนฟิวส์ หรือเปล่านะครับ ก็คือฟิวส์มันขาด MOSFET มันช็อต ทีนี้ ถ้าลองเปลี่ยนฟิวส์แล้วลองจ่ายไฟเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะทำให้ช็อตมากขึ้น ตัวนี้เสียหายเยอะอยู่นะครับ เนี่ยตัว MOSFET ช็อตจนแตกออกเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าซึ่งโดยปกติถ้ามันช็อตเนี่ยฟิวส์ขาดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ลอง เปลี่ยนฟิวส์ MOSFET โดยส่วนใหญ่ก็จะเสียตัวเดียวนะฮะตัวเดียวหรือเต็มที่ก็2ตัวนะครับ แต่อันเนี้ยมันเสียหมดเลยนะครับ แล้วก็ลายปริ้นใต้ล่างก็ช็อตจนขาดเลยนะฮะ ที่เห็นเป็นรอย ดำแบบนี้นะครับก็คือลายปริ้นตรงส่วนนี้มันขาดนะฮะ มันขาดแล้วเลยเกิดการอาร์คเป็นรอยดำๆนะครับไม่ได้มีตัวแมลงเข้าไปช็อตนะฮะ ก็ถอดออกมาแล้วไม่มีตัวแมลงไม่มีจิ้งจกไม่มีอะไรนะครับ ก็คือในลักษณะเนี้ยถ้าลูกค้าไม่ได้ลองเปลี่ยนฟิวส์ นะฮะก็อาจจะเป็นฟ้าลงนะครับมีอยู่2อย่าง อาจจะเป็นฟ้าลงพังหรือว่า ลูกค้าทดลองเปลี่ยนฟิวส์ จนทำให้มันเสียหายมากขึ้นนะครับก็ตัวนี้ ต้องเปลี่ยน MOSFET ถึง4ตัว แล้วก็มีตัว Zener Diode 12 โวลต์ตรงตัวนี้นะฮะก็ช็อตด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ลองเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่นะครับแล้วมาทดลองดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ครับใส่ MOSFET ตัวใหม่4ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็ วัดรูปคลื่นที่ MOSFET ทั้ง4ตัวดู ว่ารูปคลื่นปกติหรือเปล่านะครับ ผมจะวัด MOSFET ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวลองดูกันจะปกติหรือเปล่า มี MOSFET ตัวที่1นะครับสัญญาณเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12 โวลต์ สัญญาณปกติครับ ต่อไปวัดตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.3 สัญญาณปกติครับ ตัวที่3ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.8 ตัวที่4นะครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.6 โอเคนะครับสัญญาณ MOSFET ทางฝั่ง AC ปกติทั้ง4ตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทดสอบ run เบื้องต้นนะครับ ดูว่าจะสามารถ run ได้ปกติหรือเปล่าอ๋อมีไฟค้าง ไฟ DC มันค้างอยู่ นะครับมีการ spark ผมไม่ได้คลายประจุมันออกก่อน ทดลอง run ดูนะครับ ผมจ่ายไฟ DC ที่ 42 โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ถ้า grid tie inverter ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟทาง AC ได้ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับนะเดี๋ยวลองดูกัน ตอนนี้เริ่ม run แล้วนะฮะ สูงสุดได้อยู่ที่ 105 วัตต์นะครับก็แสดงว่า grid tie inverter ผลิตไฟออกมาได้ปกติแล้วนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบ เข้ากับ body เดี๋ยวมาทดลองที่กำลังวัตต์สูงๆกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาทดสอบ run ที่ กำลังวัตต์สูงๆดู ว่าจะ run ได้ปกติหรือเปล่านะครับก็กระแส ปรับไว้ สูงสุดที่ power supply จ่ายได้นะครับก็คือ 18 แอมป์ แรงดันอยู่ที่ 42 โวลต์นะครับ ถ้า grid tie ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟทาง AC ได้ไม่ต่ำกว่า 590 วัตต์นะครับ ลองดูกัน เริ่มรันแล้วนะครับ จะต้องไม่ต่ำกว่า 590 นะฮะ ครับขึ้นไปสูงสุดที่608วัตต์นะฮะ นี่นะฮะ608วัตต์ ก็แสดงว่า grid tie inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับพัดลมทั้งสองตัวก็ทำงานปกตินะฮะ ครับก็สำหรับ grid tie inverter ตัวนี้นะครับ อาการที่เสียก็คือ MOSFET ช็อตนะครับฟิวส์ขาด MOSFET ก็ช็อตทั้ง4ตัวเลยนะฮะ ก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับว่าเพราะอะไรถึงช็อต4ตัวซึ่งโดยปกติแล้ว เท่าที่ซ่อมมาก็ไม่เคยเจอว่า MOSFET เสียหายหมดทุกตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ซ่อมเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่ก็กลับมาทำงานได้ปกตินะฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ